ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับวันนี้กับโฮต้นคุงกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราก็มาอยู่กันที่เกม Naruto Ninja Storm นะครับสามนะ Ultimate Ninja นะครับก็วันนี้นะครับก็เราจะมาเล่น Naruto กันดีกว่านะครับ โอเค นะตอนนี้ผมก็ดู Naruto ดูนะครับก็ คือแบบ ดูถึงภาคโบรูโตะแล้ว คือแบบเออไม่อ่านมังงะนะครับ แต่ว่าดูเดอะมูวี่นะครับ ก็ไม่อ่านมังงะรอ คลิปบอกดีกว่านะครับ ส่วนไอ้ Naruto เนี่ยถึงนินจาสงครามแล้วครับ ก็ กำลังสู้อยู่กับคิวงูยะอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ก็ ยังสู้ไม่เสร็จนะครับมาตอนร้อยสี่ สี่สิบสี่สิบห้านะครับ จะไม่ผิดนะ โอเคมาเล่นกันดีกว่าเนี่ย โอเคก็เล่าซะเพลินเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวจะเล่นตัวอะไรกันดีนะครับ นี่สักหน่อยเนี่ย โอ้ ตัวไหนดี โอเคมันชื่ออะไรอิซจิดีกว่า วันนี้เล่นอิซจิกัน เราจะเล่น ชุดไหนดี อันไหนเท่อันนั้นแหละ ขวาเท่กว่า ตอนเป็นหน่วยลากหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่ใช่หน่วยลาก สู้กับใครดีครับ ดีกว่า ไปทางนี้ นี่สุดเฟี้ยวเนี่ยครับ ร่างร่างนี้มันน่าจะซุ่มทุ่มสุดตัวนะฮะ โอเค สู้ที่ไหนดีดวน ที่นี่แหละ อืมแหลกว่ะ
Let the battle begin!
โอเค ไป ร้อยโดนครับไปทางนี้โดนแล้ว โดนนะโดนหนึ่ง นะ โดนไปหนึ่ง ได้ ไม่เสียเสียเลือดเลยนะครับ นะครับ เกียนก็อย่างเงี้ยครับเงี้ยอย่างนี้ จับไม่ได้ จับตัวไม่ได้ ได้ โดน โดน โอ้ยแล้วไง หืม แล้วจะ ไป ไป เอาไปหนึ่งอะ เราจะใช้ฟ้าไม่ตายเหมือนกันเนี่ย ต้องใช้อาจจันทราใกล้ๆถึงจะใช้ได้ผล อาจจันทรา เรียบร้อยครับเสร็จเราแล้วครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย กระจกเงามืดมีผ่าเนี่ย ใช่เรียบร้อยครับ เสร็จเราไปครับเรียบร้อยนี่ เนี่ย มันภาพไม่ชัดนะ ไปจับตัว จับได้ นี่เป็นไงล่ะ เทพครับคุณพี่ เอ อยากใช้ซูซานโอมากเลยตอนนี้ อยากให้มันจะเล่นงานผมดีไหมไม่เอาดีกว่าเนี่ย ซูซานโอมาก จับไม่ได้ โดนโดนโดน ใช้ซูซานโอไม่ได้ ต้องให้เลือดเป็นสีแดงก่อนถึงจะไม่ถึงนะ โดนนั่นไง ไปแล้ว จะหมดไปก่อนโอ้ยโอ้โหไม่ไง จับตัวเรียบร้อย ตายเรียบร้อยอ่ะ
Why are you weak?
นี่เท่อะ โอเคได้เองอ่า เอเองหนู โอเคมา เออเล่นตัวคือที่เหมือนเดิมครับ เฟี้ยวเนี่ย ไม่ธรรมดาครับอิทาจินี่สุดยอดมากเนี่ยเราจะสู้กับใครดี นี่ดีกว่าคิลเลอร์บีนะครับเราจะสู้สักเอออีกสองคู่เราก็เลิกเล่นกันแล้วเนี่ย โอเคเราสู้กันที่หน้าถ้ำนี้นะหน้าถ้ำเล่นไปแล้ว สู้กันที่ไหนดีที่นี่ดีกว่า มาครับอิทาจิปะทะคิลเลอร์บี โอเย่
Let the battle begin!
ร้อยโดนอุ้ย มันจะมันจะอะไร ก็ยังไม่ถึง นี่ โดนเข้าไปแล้วหนึ่งดอก จับตัว ไม่ได้ โดนเข้าไปครับ โจรสิโอ้โห ได้ฮะ ผมยังไม่ใช้ซูซาโนะโอะเลยเนี่ยก็ชนะขาดลอยแล้ว เท่าไหร่เนี่ย ยังไม่ ยังไม่ถึงระดับเราเนี่ย มา ใช้อ่านอ่านถึงทาทีก็ ไปครับเอาจริงครับ เรียบร้อยโดนไปเต็มๆนะ เหลือกว่ากว่าครึ่งอ่ะ เรียบร้อยถ้าหมดครับ เกือบหมดแน่ นี่ จับไม่ได้สักทีโอ้ ดาบหนังฉลามสุดจริงๆอ่ะ เฮ้ย ไปก่อน เอ้ยมาละ เลย ต่อยจบครับ อ้าวไม่ชนะ เปิดเลย จับตัวดิจับไม่โดนไง โอ้โหจับไม่โดนเลย จับเออเยี่ยม game over โอ้โหตอนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับจังหวะนี้
Run, run and cling to.
ขี่มันเทพจริงๆครับ มามา โอเคเดี๋ยว เอาไว้แค่นี้กันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนี่ยกับต้นคุณเนี่ยครับก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับแล้วฝากกดติดตามแฟนเพจด้วยนะครับติดตามคลิปในตอนต่อไปนะครับบ๊ายบาย